ฝันเดี๋ยวเราเดินทางไปรับแม่วุ่นกัน
แล้วจะสะพายแม่วุ่นให้ดอกไม้แม่วุ่นเลย
ให้ดอกไม้แม่วุ่น เซอร์ไพรส์แม่วุ่นดีกว่าเนาะ เออเดี๋ยวเราเราไปที่ทำงานแม่วุ่นนะ
โอเค
โอเคแล้วเจอกันนะแม่วุ่น
แล้วเจอกันนะด้วยสิ
เราก็มาถึงที่ทำงานแม่วุ่นแล้วนะคะ
ท่านี่เลย
เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่วุ่นนะ
โอเคเดี๋ยวนี้เราไม่
อ่าให้วีเวอร์ให้วีเวอร์ออกไปเองนะไปไปออกไปเอง
เอาไปเอาไป
เอ้ย คอยดูรถนะเออไป อ่ะ ทีบ เออไปได้แล้ว อ่า อ่าอ่าแล้วค่อยๆเดินไปเดินเข้าประตู
แป้งอายว่ะ ขอบคุณครับ
ป๊าป๊ากำลังถ่ายรูปอยู่
ขอบคุณครับ
ป๊าป๊าพี่
ก็เรามาเซอร์ไพรส์แม่พวกเรา มันใช่ไหม
ขอบคุณครับ
แล้วบอกแม่บอกแม่ว่าอะไร
หนูรักแม่วุ้นนะคะ
ตอนให้ดอกไม้
เอ
โอ้โห
อขอบคุณค่ะ
ตอนที่วันวันในถนนรักแม่วุ้นนะ
อืม
จุ๊บจุ๊บก่อน
รักแม่วุ้นมาก
ขอบคุณแม่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
รับจาก
เอาแล้วค่ะอาย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตของวุ่นวายเลยได้ดอกไม้จากผู้ชายชื่อสุธีเนี่ย
ของวุ่นวายนะ ที่จุดดี
เอ
และก็จะฝัน
อ แล้วก็ตอฝันขอบคุณนะคะ
เออแล้วก็ทอฝันด้วยนะคะ
ดอกไม้ ไม่ว่ากลิ่นหอมเย้ายวนแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้ใจหวั่นไหวไปได้ก็เพราะฉันมีเธอที่หอมกว่า
โอ้แม่วุ่นจะต้องถูกใจแน่ๆ
เธอที่ทำให้ฉันหัวใจสั่นไหว ที่มีความหอมกว่ามวลหมู่ไม้ต่างๆช่วยเติมความรักลงในช่องว่าง ให้เต็มหัวใจ